ข กับนางขจดทะเบียนสมรสกันตามกฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ย แล้วคนใดคนหนึ่งป่วยกระทันหันแล้วไม่รู้สติ ต้องผ่าตัดด่วน ตัวเองไม่สามารถที่จะเซ็นได้ แต่คู่ชีวิตหุ้นส่วนชีวิตไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันหรือต่างเพศกันที่จดทะเบียนสมรสตามกฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ยสามารถจะเซ็นอนุญาตให้คู่สมรสผ่าตัดได้ เพราะว่าหมอเขาจะไม่ผ่าตัดถ้าทายาทไม่เห็นชอบ แต่ถ้ากรณีถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสเนี่ยไม่ได้ ใครที่จะเซ็นได้ล่ะ ทายาทสายโลหิตคนใดคนหนึ่งที่อยู่เท่านั้น พ่อแม่ หรือพี่น้องร่วมบิดามารดาถ้าอยู่ คุณลองคิดดูที่ต้องโทรศัพท์ตาม หลายๆ คนสมรสเท่าเทียมหลายๆ คู่ที่เป็นดารานักร้องพิธีกรอะไรต่างๆ ที่เขาจดทะเบียนสมรสกันเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องนี้เขารวยๆ กันแล้วแหละไอ้เรื่องทรัพย์นะเขาสามารถโอนให้กันได้ก็จริง แต่การช่วยเหลือด้านสุขภาพนะไม่สามารถจะช่วยได้เขาก็เจอปัญหานี้เหมือนกัน ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาจดทะเบียนสมรสพอผลของสมรสเท่าเทียมมีผลบังคับเขาจด